สวัสดีค่ะ พิชญ์ กาไชย แชะภาพคู่อวยพรวันเกิดมารี เบรินเนอร์ค่ะ โมเมนต์นี้ดีต่อใจคนกรี๊ดสนั่นเชียร์คู่นี้ค่ะ เป็นคู่ที่คบหาดูใจมามากกว่า 1 ปีแล้วล่ะค่ะ แม้จะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์สักเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่าความรักของทั้งคู่ไปได้สวยและแฮปปี้สุดๆค่ะสำหรับพิชญ์ กาไชยและหวานใจสาวมารี เบรินเนอร์ โดยฝ่ายชายเองค่ะก็เคยเปิดเผยว่าความรักครั้งนี้ไม่คาดหวัง แต่ก็ทำทุกวันให้ดี ถ้ามันจะ work ตนก็ผ่านมาเยอะ รู้สึกว่าโมเมนต์ที่เราอยู่ทำให้ดีที่สุดก็แฮปปี้แล้วแหละ โดยล่าสุดค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของมารี เบรินเนอร์ แน่นอนค่ะว่าหนุ่มพิชญ์ กาไชย มีการโพสต์ภาพคู่กับฝ่ายหญิง เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ ขณะกำลังเล่นอยู่กับน้องหมา พร้อมเขียนข้อความอวยพรสั้นๆว่า Birthday girl @marie Berner ค่ะ ขณะที่สาวมารีเองก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิหน้ายิ้ม ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับแห่กันเข้ามากรี๊ดให้กับโพสต์นี้อย่างมากมายค่ะ เพราะนานๆทีจะได้เห็นรูปคู่หวาน แถมยังส่งแรงเชียร์ให้ทั้งสองคนอีกด้วยล่ะค่ะ